ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแต่งงานของกิจกรรมแอปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกิจของ Idol แล้วก็ฝากกิจของแอปพลิเคชัน Hello Yo กันไว้ด้วยนะคะ Hello Yo เป็นแอปที่เอาไว้ใช้พบปะผู้คนผู้เจอ พบคุย กับ มากหน้าหลายตานะคะ มีไม่ว่าจะเป็นการหาเพื่อน การหาแฟนนะคะ อย่างวันนี้เรามีกิจกรรมคู่รักกิจกรรมงานแต่งงานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการโห่นะ น้องแอม น้องแอม <laughs> อยู่บ้านไหม โห่ขันหมากหน่อยนะคะ วันนี้เรามีคู่สองคู่นะ ก่อนที่จะเริ่มงานนะ แต่งงานกันได้ต้องมีการแห่ขันหมากอ่ะน้องแอม ขอโห่หน่อยเร็ว เออสามครั้งสามครั้ง
เออ
มา โอเค ไม่รู้ว่าโหเขาเรียกว่าโหเรียกแขกนะคะ ก็ตอนนี้นะขันหมากได้มาสู่ บ้านเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณประทูฮะ คุณประทูฮะ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อนเจ้าสาวนะคะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะทำการซ่อนเจ้าสาว แล้วคุณต้องหาเจ้าสาวของคุณให้เจอ เมื่อคุณหาเจ้าสาวของคุณเจอแล้ว เราถึงจะทำการ PK กันนะคะ ขออนุญาตหนูวันนะจ๊ะ ขออนุญาตหนูวันนะอ่ะปะทูดูดีๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังเอาเจ้าสาวไปซ่อนนะคะ แล้วเราก็หาเจ้าสาวนะคะ แสนสวยเอาไว้อยากถามคุณว่าเจ้าสาวแสนสวยของคุณ คือคนนี้ใช่ไหมคะ คนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ คนนี้เขาก็สวยนะ
ไม่ใช่ครับ ใกล้เคียงครับแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ โอเคอ่ะขอโทษนะคะ เราไม่ใช่สเปคเขานะโต๊ะเจ็ดอ่ะขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราให้ของขวัญนะคะอ่ะไปเก็บตัวโอ้ยคนนี้ก็งามนะไม่เอาใช่ไหมโอเคได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราหาเจ้าสาวให้แป๊บหนึ่ง คือปกติเจ้าสาวเราหน้าตาเป็นยังไง
อ่าจะแบบขาวขาวครับขาว
ขาวไหม คนนี้ปะคนนี้ก็ขาวนะดูดิดูดิดูดิ
ไม่เอาครับไม่เอาแก่ครับแก่คนนี้ไม่ใช่ครับคือเขาแก่ครับไม่ครับ
เอา
ยี่ปลาทูเน่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับคือแก่เกินไปก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
โอ้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะเรายังไม่ใช่สเปคของเจ้าบ่าวเขานะ เออเออไม่ใช่นะนี่ก็เรื่องเยอะเหมือนกันนะคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยทำไมเราไม่ชอบอ่ะอ่ะอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงโอ้คนนี้แบบ อ่ะคนนี้ปกติขาวใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยิ้มน่ารักไหม
ก็น่ารักอยู่ครับ
ยิ้มน่ารักใช่ไหมยิ้มน่ารักอ่ะคนนี้แน่ๆเลยไม่รู้เขายิ้มหรือเขาก้มมองดูอะไรคนนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม เอาไม่ใช่โอ้รีบจังเลยไม่ใช่แล้วคนนี้คนนี้ใช่ไหม
ครับ อ้าวสเปคเลย สเปค
อ่ะ
ไม่ใช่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 
คนนี้ก็ไม่ใช่เหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนี่เราก็เป็นคนเรื่องเยอะนะเออคนไหนก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาหรือว่า อ่ะแล้วคนเนี้ยคนนี้ขี้เหร่ที่สุดในงานแล้วนะคนนี้ใช่ไหม
อืมสเปคเลยครับ
อุ้ยคนนี้สเปคใช่ไหมอ่า ถ้าคนนี้สเปคนะคะก็ เริ่มกิจกันนะคะขออนุญาต PK นะคะวันนี้ PK ทั้งหมด 5 นา6 นาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มนะคะอ่ะ
อื
ตอนนี้
ม
เราอ่ะสู่ขอไปแล้ว เราอ่ะเข้ามาสู่ขอมีขันมุงขันหมากแล้วรับเจ้าสาวมาแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้ปะทูต้องมอบสินสอดทองมั่นให้ของขวัญ นี่ไงให้สินสอดไปแล้ว แล้ว ขออนุญาตถามนิดนึงว่า เรา ทำไมถึงรักเขาอะ
อืมเขาบ่นเก่งครับ
อุ้ย
คือเกิดมาผมไม่เคยใครโดนใครบ่นเท่านี้มาก่อนไงแล้วบ่นไปบ่นมาผมคิดถึงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจบงานก่อนนะปะทูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผม เอาปิดจิตเลยได้ไหมครับ
<laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้เจ้าสาวฮะคุณมีพรหนึ่งข้อที่จะให้เจ้าบ่าวทำอะไรก็ได้ในช่วงเวลา PK นี้คุณอยากให้เขาทำอะไร หรืออยากให้เขาพูดอะไร
อยากให้เขาตะโกนบอกรักดังๆค่ะสามครั้ง
โอสภาพนะ หาทำ
เธออยู่ที่ทำงานเหรอ
ได้ได้ได้เล่นดิได้เล่นดิ
ไปเข้าห้องน้ำไง ใจเย็นเนาะ
เอาอย่าง แล้วมันตะโกนยังไงอ่ะ แล้วก็คือให้มันตะโกนต่อหน้าคน70 คน โอ้โห
ใช่ค่ะ
เอาครั้งเดียวได้ไหมครับต่อรองครั้งเดียวได้ไหมครั้งเดียว
รักหนูวันนะครับอย่างเงี้ย
อ่ะได้ได้
ดังๆสามครั้งค่ะ
ครั้งเดียวขอครั้งเดียวได้ไหมแค่นั้นแหละ
ไปทำไม
ไม่เธอต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเยอะแยะ
เธอต้องพูดชื่อเธอด้วยนะปาทูรักหนูวันนะครับอย่างเงี้ย
เฮ้ย
สามครั้งค่ะไม่มีข้อต่อรองโอเคนะคะ
อ่า <coughs> ปลาทูรักหนูวันนะครับอย่างนี้ได้ไหม
ยังไม่ดังค่ะ
เออไม่มันยาวไปไงคือมันยาวไปถ้าโกนเออรักนะครับอย่างเงี้ยเฉยๆเออได้มันอันนี้คือมันยาวไป
ใช่ค่ะใช่ อ่ะโอเคได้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 อ่ะรักนะครับก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวผมไล่ลูกค้าแป๊บนึงครับ รักนะครับ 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 ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะรักใครครับนี่บอกรักทั้งห้องเลยพี่ไม่เกี่ยวอะไรด้วยต้องระบุดิใครรักใคร
ไม่ก็คือ คู่แต่งงานที่อย่าทำแบบนี้กับผม
เฮ้ยทำ เสียง ไม่ ปะโถ
คือตอนนี้ลูกค้าหันมองผมแล้วไง คือลูกค้าหันมองผมแล้ว
เฮ้ยโถ โอ้เสียงอะมันแม่งเลยวะเฮ้ยโถโถ
เออ
โถ
ไม่ก็คือลูกค้าหันมองแล้วอย่าให้ผมต้องอับอายขายหน้าประชาชนเยอะมากกว่านี้เลย
โอ้โหทำไมแค่นี้ต้องบอกว่าแฟนตัวเองต้องอายเหรอ ถามจริงต้องอายเหรอ
ไม่
นายนาย
อายเลย
ร้านค้าที่บ้านเนี่ยเดี๋ยว
รักนะคะตัวหนึ่งรักที่สุดอ่ะ
เอาใหม่ก็ได้ครั้งเดียวเอ่ยชื่อปลาทูรักหนูวันนะครับอ่ะแค่นี้
เออ
มันไปถามแล้วดูดิได้เดี๋ยวดิ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้วันนี้เขาใหญ่เจ้าสาว
เจ้าสาวจะโดนฟ้องนะ
เอ้ยวันวันกลับบ้านไป
อ้าว
รักมาก
อ้าว
ไปกลับบ้าน
เธอจะฟ้องได้ไงก่อนเดี๋ยวใจเย็น
อ่าอ่า ปะทูรักหนึ่งวันนะครับ
เออมันต้องอย่างนี
ๆหนูวันก็รักป้ลาทูนะคะ จุ๊บจุ๊บ
แต่โดนฟ้องอ่ะ
เออมันต้องอย่างนี้ นะเรารู้ไหม เจ้าคือผู้ยิ่งใหญ่ บ่าวแปลว่าคนรับใช้เราเป็นเจ้าบ่าวคือผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ส่วนเขาเป็นเจ้าก็คือเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่มีบ่าวผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ เข้าใจไหมคะคุณปะทู
ผมว่าพี่ต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆครับ ไอความคิดแบบนั้นพี่ต้องทิ้งไปนะครับคือแบบนั้นไปนะครับ
ไม่ ไม่ผิด ไม่ ไม่ถูกไม่ถูก
สมัยนี้ สมัยนี้ผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกันครับผมโดนสอนมาแบบนี้
จริงเหรอ ถ้าเท่าเทียวกันเมื่อกี้โยนให้เขาไป5,000มันต้องมีเพิ่มอีกนะมันต้องมีทิปอีกนะ ทิปอีก5 บาทอะไรเงี้ย อ่ะสำหรับ คู่หนูวันกับปะทู พี่มีคำถามสำหรับบ่าวสาวในค่ำคืนนี้
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า เราทั้งคู่ ไปติดเกาะร้าง แล้ว
โอ้โห
แล้ว ไม่สามารถติดต่อกันได้ เราจะทำยังไม่มีโทรศัพท์นะไม่มีเน็ตด้วยเล่นแอปก็ไม่ได้เลยไม่ได้เราจะทำยังไงให้ติดต่อกันซึ่งกันและกันได้จะหาวิธีไหน
ส่งกระแสจิตได้ไหมคะ
อืม เอางี้ดีกว่างั้นผมจะว่ายน้ำจากไอ้เกาะล้างนั่นกลับไปหาเขาครับ
นี่โอ้ยพี่สุดพร้อมมาก
เพราะผมคือยอดมนุษย์
โอ้ยดีแล้ว
ผมคือชัชชาติครับ มนุษย์เดี่ยว
อ่ะและถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่เขาอ่ะ ที่เราสองคนเนี่ยอยู่ไปเที่ยวกันแล้ววันนั้นนะสภาพหนูวันเนี่ย เป็นสิวหน้าตึง เออแล้วก็ หัวไม่ได้สระมา3 วัน นั่งอยู่ ข้างๆแล้วเผอิญ
ว่า ถ้าเขาจะโสโครกขนาดนั้น ผมคงไม่กลับมาอาบน้ำแล้วแหละ
ยังยัง เดี๋ยวสิแล้วเผอิญว่ามีสาวนมโตๆเนี่ยผ่านมาเนี่ยเราจะมองใครระหว่างแฟนเรากับผู้หญิงคนนั้น
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม อืม อ่า
อ้าวตอบ
เอาเป็น
ตอบค่ะ
ผมต้องมองเขาครับเพราะว่าถ้าผมมองคนอื่นผมน่าจะโดนตบครับเพราะผมไม่อยากโดนตบ ผมมองเขาแล้วกัน
อ่าโอเค ก็ฝากปะทูไว้นะฮะถ้าเราเห็นสภาพแฟนเราวันนั้นแล้วให้เราระลึกไว้ไม่ว่าเราจะทำงานหนักอะไรไม่ว่าเราจะท้อแค่ไหนมองหน้าแฟนไว้เพราะว่าไม่มีใครแย่กว่าอีนี่อีกแล้วในชีวิตมึงจะสู้ๆ
โอ้เนี่ยโอ้ถูกใจอยากจะโยนเพชรเพิ่ม
<laughs> โอเค ก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ก่อนจบกิจเนาะเดี๋ยวเราจะให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว อวยพรโดยเฉพาะคุณโตห้านะคะในเมื่อขึ้นมาแล้วนะคะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็อวยพรให้น้องๆหน่อยสิ
ก็ไม่มีอะไรมากอยู่ด้วยกันทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน แบบเนี้ยลูกดก มีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุผลพี่ก็ไม่มีอะไรให้มากมายเนาะ ก็ให้ก็
ค่ะ
ของขวัญน้อย ให้คนละอันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะป้า